มาเข้มอ่ะ
มักเข้ม
กินเกลือ
อ่ะ มักกว่าไม่อยากไม่เอา
มันออกหัว
เจ้ามักกินยัง
มากินพอดีแซ่บ
นี่กินควายเลย สวัสดีจ้าพี่น้องกลับมาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้องจ้ามื้อนี้พาพี่พาน้องมากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกจ้าพี่น้อง แบบโอ้ มีบักพริกบักพริก เนี่ย จิ้มกะปิของมันแซ่บ
เดี๋ยวสิกินบักพริกโชว์ในคลิปอ่ะ กินแต่บักพริก
บักพริกนี่บ่ได้จี้พอนะ ถ้าจี้อ่ะความเผ็ดมันสิน้อยลงพี่น้องอันนี้บ่ได้จี้ <laughs> เพราะมีเตาถ่านคืออยู่บ้านเนาะโอ้ยเส้นมันขาดไหม ถ่ายรูปโดนหลายเส้นอืดจ้อย <laughs> ผักเฮาก็มีใบอันนี้ล่ะพี่น้อง กับบักถั่วฝักยาว เขาเอาครีมให้ไหม
หืม ครีมอ่ะ
ครีมสบู่ อืม
คือสิหิวแฮงเนาะ
สูน้ำครับ หอมแซ่บ เดี๋ยวขออนุญาตด้วยพี่น้องเด้อพี่น้องที่สนใจ อยากใช้ครีมมันแอลใช้นะคะพี่น้องหลายคนเพิ่นถามว่าชุดเท่าไหร่สองชุดนี้สองร้อยเจ็ดสิบบาทรวมส่งเลยเด้อพี่น้องสบู่หน้าขาวครีมหน้าใสเนาะพี่น้องจ๋า ชุดเดียวเพียงสองร้อยเจ็ดสิบบาทพี่น้องอืม จัดไป เพื่อความสวยบ่ต้องเสียดายเงินพี่น้อง อืม แซ่บ อืม ลองชิมเนื้อ เส้นเล็ก เนื้อพี่น้อง เห็นเขียวๆของพี่กับเพชรดีขนาด สุดๆ เริ่มเผ็ดพี่น้อง เนี่ย จำเบะไปค่ะ แซ่บมาก อืม ก็สิเบิดบ่เบิดดอกพี่น้องหลายแห้ง ซื้อมาตั้งสองถุง เงินมาหิว
กินเป็นแซ่บแท้
ลองมึงตัวบ่เอิญพร้อม
อืม ให้กินน้ำเนี้ย เป็นไง ยับเนี่ย
เอามา ย่างเผ็ด
อุ้ย ตรงมา ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาแจมมาแจม ยังไม่ได้เอาซอมมาไหม
อืมตะเกียบอยู่หน่อย
ใส่
ถุงหน่อย
กินเป็นบ่ละบัดนี้ ใช่แต่ซอมเป็นไหม บ่ถนัด มาเด้อพี่น้องเด้อ ขอจานนะครับ อืม
เป็นมันเพิ่นมาซอยกินพี่น้อง การกินมาเบิด <laughs> ซื้อมาตั้งสองถุง
แบบพิเศษพิเศษเลยเนี่ย สั่งสองถุงบ่พอเลยสั่งพิเศษอีก
อืม เศษมันขาดเนาะ
อืม ไว้ตรงกลางนะครับ
กินกับบักพริกนี่แซ่บแห้ง
ไป กินแต่บักพริกรสนะ <laughs> น้องพี่น้อง อื้อหือ
หอมกะปิ
เห็นเขากินบักพริกลง ติ๊กต็อก ลองเบิ่งมาเจ้า
เสียบใส่ใหม่สิ
อืม
หอม หอมกะปิ อืม
กินผู้เดียวมันบ่แซ่บเลยต้องกินสองคน
หอม งานเอางานเอาเนาะ
อืม อืมแต่แบบคลิปไปว่าหันแบบ
ไม่อยากกินเนาะ แต่มันแสบนะ หอมกะปิดิ
ควันออกหู โอเค
มันเป็นแบบพริกอ่อน
กินเบิร์เบิร์เบิร์ดเตี้ยเจ้ากัน
เบิ้งข่อยกินหลายหน่วยแล้วนะ เดี๋ยวข่อยกัดเทียละห้าหน่วยบ่
รู้เรื่องรู้เรื่อง
เผ็ดอยู่เลยทั้งเผ็ดทั้งหอน
อืม ตำหน้าตำหลังเลยป่ะ
เผ็ดเลยแซ่บ
อืม ทั้งสองอย่าง <laughs> กันนะ คำใหญ่ๆไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาชูๆนะครับ เอากินแล้วครับ
เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอเดี๋ยว
แจ่วกะปิไหม
อืม
กินแต่กะปิไปยัง อืม
มันหอม มันเข้ม
มาเข้มอ่ะ
มักเข้ม
กินเกลือเหรอ
อ่ะมากกว่าไม่อยากไม่เอา
น้อย ตัวมากินเข้มเนาะ
เป็นแบบนี้
อืม ออกหัว
ชอบมากกินยัง
มากินพอดีแซ่บ
นี่กินควายเลย
แซ่บอยู่ดิ เล่นกันเองเลยพี่น้อง ว้า เหงื่อแตกเลยบัดนี้ ขนาดเปิดแอร์เนี่ยเอาบ่อยู่เลย กินบักพริกไปสามหน่วย
โอ้กัดบักพริกแท้ๆเนาะ อืม เผ็ดคักเด้อ
อืม
แล้วก็กิน
อืม เอาเลย ปล่อยหักเจ้า นี่เอา
เออ หักเนี่ยหลาย
เสียสละหายนะพี่น้องเนาะ
ใจหายะอะไรมา
เอาไปใส่ อยู่น้ำได้ป่ะเนี่ย
ได้กินไป ได้กินไป
กินแล้ว ขอน้ำนะ
เอา กินก่อน บ่เป็นหยังหรอกพี่น้อง บ่แม่นแกงกินรสสิว่าคือว่าใส่แก้วดีสิว่า
บ่ทันละพี่น้อง แค้น เหลือมากเลยพักเบิด
เข้ากันเด้อ บ่ไหวละ
อืม
อิ่มบักคัก
ลาพี่แล้วน้องเจ้าเบิดละ
มักปรุงก๋วยเตี๋ยวมักแบบ เปรี้ยวๆหวานๆพี่น้อง รสออกเปรี้ยวหวาน นัว นี่ล่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็ได้พี่ม่อนมากินซอยว่าสั่งกินบ่เบิดดอกพี่น้องตั้งสองถุง ซื้อมาคักมาแหน่ ฝากพี่น้องนอกจากที่เขามาเบิ่งคลิปนี้อยากใส่ครีมเพื่อแอลใส่พี่น้องจ้า เป็นสบู่หน้าขาวกับครีมหน้าใสเนาะพี่น้องหนึ่งชุดเพียงสองร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นพี่น้อง กระทักเข้าไปได้ เอ่อใต้ลิงก์เนาะจ้ะใต้คลิปแอลสิถิ่มลิงก์ไว้ให้ มื้อนี้เฮาสองคนก็สิได้ ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วเอาไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องจ้า
สำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม